สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม dyinglight นะครับกับผมเปรมกับช่องลงไปเรื่อยเกมนะครับทุกคน มาครั้งที่แล้วเราก็คุยกับไอ้ลาฮิมเอาไว้ ว่ามันจะอยากไประเบิดรังของไอ้ตัวอาหางการอะไรสักอย่างอ่ะ ผมจำได้ประมาณนั้นแหละทุกคน อะไรภารกิจต่อไปของเราคือ คุยกับเซเลเกี่ยวกับคนไข้ติดเชื้อประหลาดโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยว ต้องลงลิฟต์ลงหาหาลิฟต์ก่อนหาลิฟต์ก่อน ไป อ่า อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไม่อยู่ห้องนี้ เปิดอยู่นี่เหรอเซเลอยู่นี่เหรอ เอ้าเซเลมาอยู่นี่ได้ไงวะ ไป
Hey, Doc, you got a minute?
เฮ้ยหมอ
Oh, it's, uh, Crane.
โอ้นั่นเครนใช่ไหม ฉันว่าจะหาเธอได้บ้างอะไรวะ
Yes. How can I help you?
มีอะไรที่ช่วยช่วยเธอบ้างจำได้
Crane,
ไหม
remember when I told you about that weird infected I saw?
เหมือน ผมบอกคุณเกี่ยวกับตัวติดเชื้อ
You know, the one who took one look at me and hauled ass away?
แปลกๆที่ผมเห็น แบบว่า เจ้าตัวที่พอผมเห็นมันก็หนี
Well, I just saw another one, and it did the same thing.
ไปอ่ะ ผมเพิ่งเห็นอีกตัวแล้วมันกำลังทำแบบเดียวกันเลยอืม
I believe I have heard your colleagues talk about those creatures.
ฉันเชื่อว่า ฉันได้ยิน ศัพท์พวกนั้นเธออะไรอะถึงสิ่งมีชีวิตพวกนั้น
Bolters, they call them. Apparently, they favor certain areas of town over others,
เห็นได้ชัดว่าพวกมันชอบพื้นที่บางส่วนของเมืองมากกว่าพื้นที่ อื่น
but only appear at night.
ปรากฏตัวตอนคืนเท่านั้น
I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh.
ฉันไม่รู้ว่าเธอจะ จับสักตัวแล้วมานำมานำตัวอย่างเนื้อมาให้ฉันได้ ไหม
You see, a thought occurred to me.
เรื่องก็คือ ฉันเกิด
A long shot, I realize.
คิดได้ว่า เป็นไปได้ยากที่ฉันรู้
But if these creatures favor areas where I left my experimental bait,
แต่บางสิ่ง มีชีวิตที่ชื่นชอบพื้นที่ที่ฉันทิ้ง เหยื่อทดลองเอา ไว้
well, let's not get ahead of ourselves.
เออเราอย่าเพิ่งพูดไปไกลเลย เอาเป็นว่าเอาตัวอย่างมาให้ฉัน
Please do obtain a sample, but it has to be fresh.
มันจะต้องสดใหม่ ดังนั้นเธอต้องเอามัน กลับมาให้ฉันโดยเร็ว
So you have to get it back to me quickly.
โอ้โหแล้วตอนกลางคืน
Okay, and where exactly do I find these things?
ด้วย โอเคผมจะหาพวกนั้นมาให้ แน่นอน
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
มีคนฝากบอกฝ่ายอธิการบดีฝากติดต่อเลยวะ อ๋อโอ้ยโหคนเจ็บเต็มเลย คุยกับฝ่ายอธิการเกี่ยวกับ พวกชิงหนี อ๋อ มันชื่อพวกชิงหนีเหรอ ฉีนิ่งอะไรอย่างเงี้ย ไปครับทุกคน คุยกับฝ่ายอธิการ เกี่ยวกับ พวกชิงหนี
Zere asked me to bring him a sample from that bolter I saw in front of the school. He said they've been spotted in specific areas of the city.
โอเค ครับไหนดู
There's a lot to be done around the tower.
ซิ
I hope you find
คุณฝ่ายอธิการผมมาแล้วจ้ะ ไหน
What can I do for you?
ฉันช่วยอะไรได้บ้างดรสเลบอกว่าคุณมองหาสิ่งเหล่านี้เออตัวชิงหนี
Doc Zere says you know where I should look for these, uh, bolters. Super fast infected, covered in blue-green blisters.
คนติดเชื้อเร็วสุดๆน่ะ
Oh, yeah, yeah.
อ่าใช่ใช่ฉัน สามารถชี้ทางที่ถูกต้องให้นายได้
I can point you in the right direction. Here,
ที่นี่ ที่นี่
here,
และที่นี่
and here. Though if you ask me, if trouble don't come looking for you,
แต่ถ้านายถาม ฉัน ถ้า ปัญหา มาหานาย นายก็ไม่มีเหตุผลที่ต้องไปหา ปัญหา
no reason to go looking for trouble.
อืม
Words to live by, thanks.
กล่าวได้เฉียบ คมทีเดียว ขอบคุณมาก นี่ ไหนมีอะไรให้บ้าง เอามา เอามาให้หมด โอเค ขอบคุณจ้ะ คุณฝ่ายอธิการบดี เดี๋ยวเราไป เราต้องไปไหนอะ แอบเข้าใกล้ตัวชิงหนีตอนกลางคืน เราต้องไปแอบเข้าใกล้ตัวชิงหนีตอนคืนแต่ผมขอไปซื้อของกันทุกคน อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะไม่ใช่อยู่ไหนวะ อยู่นี่ ซื้อของหนะครับ โอ้โห แต่ละอัน เอาเป็นว่า เราไม่ซื้อดีกว่าไปเลย เย้ ไหน ไอชิงหนี ตัวชิงหนีจะปรากฏตัวในตอนกลางคืนและอาจพบได้ที่พื้นที่ที่ให้อาหารของพวกมันที่มีการทำเครื่องหมายบนแผนที่ และหากคุณตามล่าพวกมันควรระวังเป็นพิเศษพวกมันตกใจง่ายมาก และวิ่งหนีเร็วมาก ปกติพื้นที่ที่ให้อาหารของตัวชิงหนีจะได้รับความคุ้มครองโดยจอมอหังการโอ้โหชิบหายแล้วจอมอหังการด้วย โดยใช้ประทัดเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจพวกมัน อ๋อ แม่งจอมอหังการอีกแล้ว ผมแม่งไม่ชอบจอมอหังการเลย ไหนดูสิ อ่า โอเค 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 เคนนายอยู่เปล่า
Hey, what's up, Spike?
โอ้ว่าไงน้ำ เคนฉันจะบอกนายหน่อยนะว่านายต้องการฉันฉันจะอยู่ที่สถานีเรือข้ามฟากช่วยบอกมอร์แกนอะไรสักอย่างอ่านไม่ทัน อ่ะ น้ำเปลี่ยนที่อยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนอื่นเลย ขออนุญาตดู ผมมีประทัดไหม ประทัดคราฟได้ไหม ประทัด ประทัดอ้าคราฟได้ เอามา ของสำคัญ โอ้ยคราฟทีได้แปดอันเลยเว้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปไปตรงไหนไหนดีอะ มัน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 เอาตรงเนี้ยไป เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปวัดตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไป mark ตรงนั้นทำไมวะผมก็ mark บ้านดิเพราะมันต้องนอนก่อน ไปทุกคนร้อยเมตรไม่ไกลมากเราไม่ตัดแล้วกัน โอ้เช็ด อย่ามายุ่ง ปลากลัว ระหว่างนี้เราก็ปลากลัวชมเมืองครับทุกคน เฮ้ยติดติด เฮ้ยชึบ โอ้ของ โอเค ฟึบ ฟึบ เดี๋ยวโอ้โหจอบหังการ คิดอะไรเครียด คิดอะไรคิดอะไรเครียดมาก ฮึบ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  โอเคถึงเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮลเฮลมีคนต้องการความช่วยเหลือ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มาแล้วอยู่ไหนวะ ตายแล้วมั้งอะ อยู่ไหนอะ อ้าว หายไปแล้ว โอเคไปดีกว่า นอนนอนนอนทุกคนนอนนอนนอน อืมที่นอนอยู่ไหนวะ ตื้อดื้อตื้อตื้อดื้อ นอน ครับทุกคน มืดแล้ว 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 เอาไงต่อดี มองไม่เห็นอะไรเลยวะ เปิดไฟฉายแป๊บโอ้โห แย่แย่แย่อย่างนี้แย่นะ เราต้อง นั่งนั่งไว้นั่งนั่ง นั่งครับทุกคน อย่าเปิดเผยตัวให้มันรู้ นั่นไง จอมอหังการ เราต้องค่อยๆย่อเข้าไป อย่าให้มันเห็นครับทุกคน อย่าให้มันเห็น เข้าไป ใกล้ๆเล่นแม่งเลย เล่นแม่งเล่นแม่ง โอเคเก็บตัวอย่าง เก็บตัวอย่างไปแล้วจ้า เคด็อก
Comes your chunk of zombie guts.
ผมได้ก้อนเนื้อมาแล้ว อยู่ใกล้ safe เว้ยอยู่ใกล้ safe เว้ยมาเปิดไฟฉายใส่แม่งเลย นี่นี่นี่ไออาหารการนี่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 มาดิมาดิมาดิ โหไม่เท่าไหร่อ่ะนี่เปิดไฟฉายใส่อีกทีนึง นี่นี่นี่ เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะ ให้เซเลตรวจสอบตัวอย่างเนื้อ นี่เปิดไฟฉายใส่อีกทีนึงมาดิมาดิ เก่งเหรอเก่งเหรอ โอเคโอเคโอเค เปิดไฟฉายใส่อีกทีนึง มาทุกคน เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนเช้าเลยแล้วกันนะ เว้ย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  สามสองหนึ่งยาฮูโอเคครับทุกคน เช้ามาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาดรเซเล เพื่อให้เขาได้เก็บตัวอย่างชิ้นเนื้อ ปึ๊บปึ๊บด็อกเตอร์บอกให้เอาไปให้เขาไวสุดนะแต่แต่เรานอนก่อน ไม่อันตรายตอนคืนอะ ออกไปตอนคืนตายอย่างเดียว ทุกคนเห็นไอ้ตัวอาหารการปะ ถีบไม่ล้มอะตีไม่ตีมันไม่ไม่สะทกสะท้านเลยอะ ให้ทำยังไงอะ ไปเจอกับมันก็ตายดิ นอนดีกว่า เช้าก่อนแล้วค่อยมา ฮึบปึ๊บ มาแล้วเซเล่ผมมาแล้ว อ้าวชิ้นเนื้อที่คุณต้องการอะ แอด โอ้
Ah, Crane.
อ่าเครนเข้ามาเลยเข้ามาเลยเธอได้ตัวอย่างที่ฉันขอใช่ไหม
I asked for.
นี่ครับ
Excellent, excellent.
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม ฉันเพิ่งบอกดรแคมเดนเกี่ยวกับเธอ
About
สวัสดีมิสเตอร์เครนยินดีที่จะทำงานร่วมกับคุณเราฟังดูเหมือนจะอะไรอะน่าประทับใจทีเดียว
in this creature.
น่าสนใจสิ่งนี้เป็นเหมือนเลือดในสิ่งมีชีวิตไวต่อแสงค่อนข้างอันตรายถึงชีวิตหากใช้กับอาวุธได้เลยอะไรอะ
But I digress.
ฉันทำอะไรโว้ยอ่านไม่ทัน
Last bit of
ทำสารปฏิกิริยาปฏิกิริยาชั้นสุดท้ายของฉันนี้และ เฮ้ยผมอ่านไม่ทันว่ะลิ้นพันวันนี้เป็นไรวะ
positive for the recombined virus.
อ่านเอาทุกคน
Camden, do you know what this means?
แคมเดนอะไรอะการทดลองเนื้อได้ผลไหม
The meat.
Samples with the
ฉันใส่ยาทดลองลงไปในตัวอย่างเนื้อสายพันธุ์นี้ถูกแปลงมันเกิดปฏิกิริยา
altered strain. This could explain all the different mutations.
นี่สามารถอธิบายได้อย่างเดียวที่แตกต่างไปได้ทั้งหมด
But I can't.
แต่ฉันทำไม่ได้
Camden could.
แคนดินทำได้เขามีเครื่องมือ
He has the equipment. We have no way to get the research to him.
แต่เรา ไม่มีวิธีที่จะเอางานวิจัยส่งต่อ ให้เขา
You can talk to him on the radio. Why not share the info that way?
คุณสามารถคุยกันผ่านวิทยุนี่คุณไม่แชร์ข้อมูลกันล่ะ ข้อมูลมันมากเกินไปเครน เราจะใช้หลายปีเราทั้งคู่อาจจะตายและสลายไปก่อนก่อนที่จะทำสำเร็จ
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
น้ำน้ำมาอยู่ทุกที่
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden? By hand.
ทั้งคู่ส่งข้อมูล ตัวอย่างเนื้อทั้งสอง
The data and the tissue samples both.
อย่าง บางครั้งผมจะอ่านหรือไม่อ่านทุกคนก็อ่านอ่านเอาเด้อ แม่งวันนี้ลิ้นพัน จัด
But it could mean a cure, right?
แต่มันหมายถึงยารักษาใช่ไหม
You don't know how much this means to you, boy.
เธอไม่รู้ว่าที่นี่มันหมายความไกลมากแค่
To me,
ไหน
to all of us.
พ่อหนุ่ม
I'll contact you when everything's ready.
ฉันจะติดต่อ เธอเมื่อทุกอย่างพร้อม เธอต้องไปก่อนตอนนี้
You must go now.
มี สิ่งที่ต้องทำเยอะเลย
Much to do.
สิ่งที่ต้องทำ
Much to do.
เยอะเลย โอเค วันนี้ลิ้นเปี้ยจัด อ่านไม่ทัน หนามันไม่อยู่เลยใช่ไหมเออ เฮ้ยเครน นายอยู่นั่นใช่ไหม โอมากับฉันได้ติดตั้งไปลังแล้ว
Wait, you what?
อะไรนะ บ้าเอ้ย ลาฮิม
Fucking hell, Rahim, that was my job!
นั่นมัน หน้าที่ฉัน โอ้ใช่สิ เพราะนายมีคุณสมบัติที่จะจัดการกับวัตถุระเบิดมากกว่าผมนี่ คุณมันก็แค่นักท่องเที่ยวคนหนึ่ง แต่ฟังนะ เราทำพลาด เอ้า ชิบหาย พลาดเละเลย
All right, what happened? Where are you?
เกิดเลยขึ้น บนทางด่วนและทุกอย่างเละตุ้มเป๊ะหมด
Listen, head to the train yard.
ไปที่ร้านรถไฟ หาที่ซ่อนตัวฉันกำลังไป
Find a place to hide. I'm on my way.
โอ้ไม่ ข้างหลังคุณ ข้างหลังคุณ
Rahim!
รีม
Rahim!
รีม
God damn it.
โอ้ย เด็ก เด็กมันอยากรู้อยากลองทุกคน
Brecken. Brecken, do you copy?
เบรเคนเบรเคนนายได้ยินไหม ใช่ ฉันได้ยินอะไรล่ะ
I'm on my way to get Rahim.
ฉันกำลังไปเอาตัวราฮิม ราฮิม เขาอยู่ในตึกนี้
No, he's not.
ไม่
He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
เปล่า เขาไปกับ โอมาไปติดตั้งระเบิดที่รัง เขาทำอะไรอยู่เว้ยเอ้ย เขาเอาวัตถุระเบิดมาจากไหนกันน่ะ
Well, I...
คือฉันขโมย มาจากพวกไรซ์
I stole them from Rise.
โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายสิ
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
ฉันอยู่ ใกล้แล้วฉันจะพาเขาไปที่ปลอดภัย หายได้ นายต้องช่วยเขาให้ได้ ได้ยินไหม นายต้องช่วยเขาให้ได้ ฉันจะเตะตัวมันให้ได้ เจดรู้เรื่อง นี้
No, she doesn't.
เธอไม่รู้ โอเค เราต้องไปช่วยนะครับทุกคน โอ้ยไอลาฮีมเอ้ย เดี๋ยวเราจะตัดไปตรงเจอลาฮีมแล้วทุกคน สาม สอง หนึ่ง โอเค ทุกคน เราก็มาถึงแล้วนะครับทุกคน เอามาถึงจนได้
Oh, shit.
โอ้เวยแล้ว
This is not good.
not good จริงๆ อะไรอ่ะ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกันเลยนะ ไม่เกี่ยวกันเลย เฮ้ย ชูริเค็งหายไหนวะ ชูริเค็ง ชูริเค็ง ว้าย หยิบผิด หยิบปืนมายิงเฉยเลยเสียกระสุนไหมเนี่ย ชูริเค็ง ชูริเค็ง นี่นะ เรียบร้อย อะไรอ่ะ ค้นหาศพ โอเคได้ ขนศพขนศพศพศพ ขอให้ไม่มีลาฮีมแล้วกันอะ
Rahim, where the hell are you?
ลาฮีมอยู่ไหนวะ ยังไม่ตาย อะเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย
Brecken, it's me. I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
โอ้ยค้นหาอีกศพหนึ่ง ราฮีมราฮีมโอ้ย
I told him to hide in the train yard.
มัน โอ้โหจะตาย จะตาย ตรวจสอบโอเคสถานีรถไฟ ไปลาฮีม ฮีมเอ้ยฮีม ไอฮีมเอ้ยทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวสักครู่นะ มันลงยังไงเนี่ย โอเค โอ้มีเห็ดเรืองแสงขออนุญาตลงมาเก็บ เอาไปทำอาวุธได้ทุกคน ฮีมมาแล้วฮีม เออเก็บกันเก็บกัน ฮีมขอเก็บแป๊บนึงฮีม โอเคมาแล้ว ฮึบ ไม่ขึ้นไม่ได้อีก มันไปทางไหนอะ ฮีม โอ้ยเหนื่อยโอ้ยเหนื่อย อืม เข้าทางไหนวะ เข้าทางนี้เข้าทางนี้ มาแล้วไอ้ฮีม แล้วจ้า โอ้โห เต็มไปหมดเลย ไอ้ฮีมเอ้ย ทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ใช่หน้าที่เองเลย ป่า ชูริเคงชูริเคง ชูริเคงเลยอย่างเงี้ยอืออือ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา อย่าเข้ามา ไม่ตายอีกเหรอ อุ้ยปลาโดนอุ้ยปลาโดนละ โอเค อาวุธจะพังแล้วอุ้ยมัน เดินสายไปสายมา ปลาไม่โดนเออ เออตายหมดนะ หมดนะ โอเคลาฮิม อุ้ย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เจอแม่งเงี้ย ได้ดิ เอาใช่ไหม เอาใช่ไหมเล่า ยิงแม่งเลย โอเค โผล่มาไม่รู้เรื่อง อึ๊บราฮิมโอเคฮีมมันยังไม่ตาย
Make it.
ฉันคิดว่าฉันจะรอด
Blow in less than five minutes.
จะไม่รอดแล้วฉันคิดว่าตั้งเวลาไว้โอเค
Bleeding.
นายเลือดไหลเหรอ
I cut myself, but it's not
เออ ฉันบาดเจ็บน่ะ
plant the bombs.
มียาไหมเอ้ย
I don't move. You got it? I'll, I'll be right back.
ไอฮิมทำหาอะไรมันวะ ไปโอ้โหเหลือเวลาน้อยด้วยไปทางไหนอะ
There's a sewer entrance here in the terminal.
Near the west wall. Use that tunnel.
อืม
It'll take you straight to the hive.
ออกก่อน ออกทางไหนวะ อ๋อ มันมีทางให้ลงไปเลย โหย ไปทุกคน สานต่อเจตนารมณ์ไอฮีม เราต้องเอาระเบิดโอ้สามนาที ฮีมคิดอะไรอยู่วะฮีมฮะ กลัวเจออาหารการ ผมขออนุญาต ไปไง อ๋ออ๋อไม่รู้ว่าผมพก ยู วี ไว้ก่อนอะเจออาหารการมาไม่ไหวนะเนี่ย
Okay, I'm back on the surface.
โอเคฉันขึ้นมาแล้ว
See that big ass
เห็นท่ออันเบลเลอร์ไหม โอเค ไม่ต้องบอกแล้ว เจอแล้ว
Head through it.
ไป เราจะไม่ปะทะ
Once you get into the building, head up the ramp
จะปะทะให้น้อยสุด
up to the floor above.
ฮึบ
You need, you need to put the bomb
ฮึบ
on one of the big support columns.
ฮึบ เราจะปะทะให้น้อยสุด ตัวเลยวิ่งตามมา ไม่รู้ อย่าไปสนใจมัน ว่าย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 แปะ แปะ
Okay, first one set.
โอเค อะไรเสร็จแล้ว
Okay.
โอเค บันได
Pay attention. Find some stairs and get to the next floor up.
บันไดไหนวะ
You're looking for another
อ๋อ เจอแล้ว
like the first one.
โอเค อะไรอะหวงหวงหวงเฮ้ย หลบ หลบ เปิดได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย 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 ไปอีกใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ อะไรอะ ไปทางไหนวะ หลบ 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 ไป ไป ไปทุกคน เต็มไปหมดเลย มาจากไหนกันเยอะๆวะ ติด
All right, got it.
โอเคโอเค ก็จะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
Great.
ทางตัน
Get your ass out of there.
โอเค ไป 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 ลายฮิมพูดอะไรวะ ทุกคนอ่านเอาเด้อ ผมขอตั้งใจก่อน ไปแล้วจู้ โอ้ย มันจะพังแล้วตอนนี้ อยู่เป็นชาติไม่พัง ไปครับทุกคน หนี หนี โอเค ระเบิดเรียบร้อย ไป ว้าว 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 ว้าว
Hey, Rahim! It worked, man!
เฮ้ยรูฮิมสำเร็จแล้วพวก แผนของนายได้ผลไอ้หนู
Hey, your plan worked, kid!
ได้ยินไหม
Rahim? Hey, do you copy?
ไอ้ฮิม ได้ยินไหมเนี่ย ไอ้ฮิม ไอ้ฮิมเงียบแล้วทุกคน เราต้องไปช่วยฮิมกลับตึกสูงให้ได้ก่อนตอนนี้ จูวับ จูแวบ ชูแวบ โอ้ยมันไกลจังเลย โถ่พกไฟฉายไว้ไม่ได้ใช้ไม่เจออาหารการดีแล้ว อย่าไปเจอเลย ฮึบ ฮีมเอ้ยไอ้น้องชายพี่มาแล้วจ้ะ ไอ้น้องรัก แผนแม่งสำเร็จนี่ว่าไปฮีมกลับบ้านกัน ฮึบฮึบ
Rahim!
ฮึบ
Hey, it's me, kid.
ฮีมมาแล้วฮีม ฮึบ เปิดเปิดเปิด
Rahim!
อะไรฮีม
You should have seen it.
นายน่าจะได้เห็นกับตานะ อ้าว
The whole damn building came down.
อ้าว อ้าวชิบหายแล้วไง
Oh, shit!
โอ้โหชีม
No, no, no,
ชีบหายแล้วไอฮีม
Rahim!
ฮีมเพื่อนนี่ฉันเองโอ้นี่นี่เครนโอ้พระเจ้าฮีม หยุดนะโอ้หยุดโอ้โห ไม่มีทางเลือกแล้วทุกคน ลาฮีมได้จากเราไปอย่างสงบ
Wound.
นี่มันแผลกัดต่างหากโว้ย
You goddamn
โอ้โห
stupid
เด็กโง่ประสบเอ้ยประสบเอ้ย โอ้โห
God.
โอ้พระเจ้าเจด ปิดประตูเลย หลับให้สงบไอ้น้องชาย เราจะคิดถึงตลอดไป เขียนได้ยินไหมเกิดอะไรขึ้น
Brecken.
เบรเคน เรฮีม
Rahim. Rahim is dead.
เรฮีมตายแล้ว บาชิปกลับมาที่นี่ก่อน และไม่พูดอะไรกับเจดยังไม่ยังไม่เจอ อย่าเพิ่งบอกอะไรเจด อ่า เถอะ ไอราฮีมเป็นคนดีนะครับทุกคนแต่จะมาตาย ตายเพราะตัวเองแท้ๆ ไอราฮีมเอ้ย ไป เฮ้ยรอยมือใครวะ ไปทุกคนโอเคทุกคน เราต้องกลับไป ที่ tower โอเคสามร้อยเมตรผมว่าผมจะตัดนะทุกคน สามสองหนึ่งโอเคเราก็มาถึงจนได้นะครับทุกคน โอ้ยราฮีมเอ้ย ไป คุยกับเบเคนเกี่ยวกับการตายของราฮีมกันทุกคน
You need something?
เบเคนผมมาแล้ว เฮ้ยวันนี้เบเคนมาอยู่ห้องล่างว่ะ
Brecken.
เบเคน
How did he die?
เขาตายยังไง
I had to kill him.
ฉันฉันต้องฆ่าเขา
It was too late. He, he turned.
มันสายไปแล้วเขากลายร่าง
I had no choice, I swear.
ฉันไม่มีทางเลือกฉันสาบานได้
But he was my friend, too.
คือ เขาก็เป็นเพื่อนของฉันเหมือนกัน
He was the best one I had here.
เขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันที่เคยมีมาที่นี่
I know, I know.
ฉันรู้ฉันรู้ เขาทำให้ฉันหงุดหงิด
Frustrated the shit out of me sometimes.
ชิบ บางแน่บ้างในบางครั้งฉันรักเขาเหมือนครอบครัวของฉันเอง
My own kid. Another dead friend.
เพื่อน
Another dead brother.
ตายไปอีกคนน้องชายตายไปอีกคน
I trusted him.
ฉัน ไว้ใจเขา
I trusted him with those explosives.
ฉันวางใจเขา
God.
ระเบิดพวกนั้น พระเจ้า
Maybe if I didn't leave him there, he'd,
บางทีฉันไม่ถ้าไม่ปล่อยให้เขา ไว้ที่นั่น
he'd still be alive.
เขาอาจจะยังมีชีวิต
I...
อ้าวไม่โอ้ไม่เจ็ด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 
Jade.
เดี๋ยว
Jade, goddammit!
เจ็ดเจ็ด เจ็ดรู้แล้ว
Just give her time.
แค่แค่ให้เวลากับเธอหน่อย เธอต้องการเวลาเสียใจ อุ้ยตูมเลย เวลเซเล่
Get down there!
ลงไปที่นั่น
Can't let them take it!
เราไปให้พวกมันเอาตัวเขาไปไม่ได้ หืม ชิบหายแล้วไอ้ไรซ์ไอ้ไรซ์บุกชิงตัวเซเล่ครับทุกคน ไป งานนี้เจอคนใช่ไหม เจอคนใช่ปะล่ะ โอ้ย ถ้าเจอคนก็ต้องเจอปืนออกมา มา คนเหรอ อย่าคิดว่ามีปืน อย่าคิดว่ามีปืนคนเดียว อะไรอ่ะ อะไร อะไรอ่ะ อย่า อย่า อย่ามา อย่ามาครับ อย่ามาครับ โทษทีน้องพี่มีปืน ขนของเลย ขนของเลย กระบอง กระบอง อะไรเนี่ย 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 คนดิ คนดิ เซเล ผมมาแล้ว เซเล โอ้
There's no one inside. They took Sarah and drove away.
ไม่มีใครอยู่ข้างใน พวกมันเอาตัวเซเลไปได้แล้ว ชี้หาละ หาเซเล หาที่ไหนอะ ก็ข้างในมันไม่มีคนแล้วอะ ต้องหาที่ไหนอะ
Shit! Brecken.
อ่าเชดเบรเคนเขาโดนลักพาตัวไปแล้ว
Sarah's been kidnapped. His trailer's on fire.
รถพ่วงของเขาถูกเผา บ้าเอ้ย
Rice? You should never have hit
นายไปทำอะไรให้มันโมโห
Some of our people
คนของเราเห็นพวกเขา
heading back to
พวกโจรกลุ่มใหญ่มุ่งหน้าไปทางป้อมปราการของไลซ์ นั่นต้องเป็นพวกนั้นแน่ๆ นายไปที่นั่นแล้วหาตัวเขาซะ พาตัวเขากลับมา โดยมีชีวิต หูย โดยมีชีวิต นี่ยากอยู่นะเบเคน เป็น เฮ้ย อะไร วาย มืดแล้ว อย่าเข้ามา ชึบ ชิง มาเด มาเด คงจะต้องเป็น part หน้านะครับทุกคน โอ้ กับการหาด็อกเตอร์เซเล โห วันนี้มีหลายเรื่องมาก ลาฮีมก็ตาย เซเลก็ถูกจับ เอาไว้เป็นของ part หน้าสำหรับวันนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเข้ามาติดตาม เฮ้ย รำคาญเสียงซอมบี้ว่ะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ มันไม่ได้อะไรหรอก แต่กดๆไว้ก็ดี สำหรับใครที่อยากคอมเมนต์อะไรแบบติชมอะไรพวกนี้ก็คอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ